โอ้ยอยากเล่นในตัวนี้แล้วอ่ะ บอกขายเท่เมื่อไหร่มึงจะมีบ้านนะ
กีตาร์ไม่เท่ตรงไหนเพื่อน
เดี๋ยวที่ดินอะแบ่งครึ่งเลยนะ
พูดปด
โอ้
พูดปดพูดไม่จริงก็โดนลงโทษ
ผม
ก็ยังไม่ได้ตอบน้ำตาคลอแล้ว
เอ้ยอิน Welcome back นะครับสำหรับคนที่เดินเอาไปแวะเวียนอะไรก็ Welcome back ครับ
ครับ สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บผมเฟิร์สคณพันธ์ครับ
บ ข้าวตังครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ในรายการ To Do List หาทำประจำวันครับ ในช่อง
Candy Channel ครับ
ปิ๊บปิ๊บ
สองคนมาทำอะไรกันคะ
ครับผม
มาเล่นเกมครับ
เล่น challenge กันครับ
โอเค อ่ะ
นะ
จะเล่นเกมหรือเล่น challenge
เล่นเกมวันนี้เราเล่นเกมครับ
การไปญี่ปุ่นนี่มันถึงขั้นต้องหนีไปนวดเลย
ครับ
โอ้ยให้พูดเรื่องนี้เดี๋ยวมันยาวนะ
อุ๊ย ก็แค่ผมชวนคุณไปเดิน ชินจูกุ ชิบูย่า กินซ่า
คือข้าวตังเนี่ยเป็นคนชอบเดิน ส่วนผมเนี่ยเป็นคนที่เดินได้แบบพอประมาณแบบ
อ่าครับ
แล้วทีเนี้ยครับมันหลังจากวันงานที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีวันว่างพอจะไปซื้อของมาวันถึงสองวัน แต่ว่าข้าวตังเนี่ยมันเดินเยอะมาก มันผิดจากคาดที่เฟิร์สตั้งเป้าไว้
อ่า
วันแรกเราอดทนเราเดินได้เรากลับมาวันแรกไม่เป็นไร
วันแรกไม่เป็นไร
วันที่สองพอเริ่มช็อปได้ครึ่งทาง
เออ
มึงไปต่อเลยเพื่อน แยกย้ายกันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอหาร้านนวด
ใช่ก็ต้องขอบคุณมันด้วยขอบคุณเฟิร์สด้วยเพราะว่าตามใจเยอะครับทริปนี้
ผมผมตามใจจนถึงจุดที่ผมบอกว่าผมเดินไม่ไหวแล้ว
เคยไปได้ยินมาเหมือนกันว่าเอออยากจะสร้างบ้านรั้วเดียวกันวันนี้ทางรายการก็เลยซื้อที่ดินมาให้
ครับ โอ้
อ๋อ
นี่นี่คือที่ดิน
เหรอครับ แล้วเราเราจะทำ challenge ยังไงสร้างบ้านอะไรยังไงอะครับ
ต้องมีสิ่งนี้ก่อนที่เราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาแปะในที่ของเราเนี่ยเราต้องทำการเล่นเกม
ครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าผมและเพื่อนเนี่ยตื่นเต้นมากพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าอยากเลือกเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รอช้าดีกว่า
ครับ
เราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ
Let's go มาถึงเวลาแล้ว เริ่มเลยคุณเริ่มก่อนเลย
เอาแต่ใจ
<laughs> ตามใจ
กินบ่อย เอ้า กดไม่ลง
ลงแล้ว
ลงแล้ว
เอ้า ผมว่ามันแปลกๆ
โดนอ่ะให้คุณจับ
<laughs> ผมเลือกให้คุณทำ challenge ของชิ้นแรกในบ้านของคุณ ผมเลือกให้คุณเลือกเอง
สามสิ่งที่นิยามความเป็นอีกคนหนึ่งครับ
อุ้ยง่ายอ่ะรู้งี้เราจะทำเอง
เออ ก็ตามใจครับ friendly ครับ ตาแป๋วครับ
เรามีผืนดินแล้วเราต้องปลูกบ้าน
แล้วมีแต่ก่อนจะปลูกบ้านเนี่ย เราต้องมีแรง ฉันจะเอากองไฟครับ
แปลกใจไปนิดหนึ่งกับการที่คุณเลือกกองไฟก่อนที่คุณจะปลูกบ้าน ไหน
ก่อไฟทำอาหารไง
อ๋อ นี่คือสาเหตุเพราะว่าเราต้องกินอาหารก่อน
เออ ใช่
เราถึงจะมีแรงสร้างบ้านลงเสาเข็ม
ใช่
จีเนียส
ที่สุด
แล้วชิ้นไหนที่คุณเลือกให้ผมเป็นสิ่งแรกในผืนดิน
อื
ให้วัวมาตีนะ
ม อ่ะเราต้องมีรถ
เอ้ยอ่า ถูกใจถูกใจได้อยู่
อ่าขับออกไปซื้อของ
เพราะว่าบ้าน บ้านยังไม่เสร็จเราอาจจะใช้ชีวิตบนรถไปก่อน
นี่จอดข้างกองไฟ
อ่า เพื่อนผมเป็นคนที่คาดไม่ถึง
อ่า <laughs> คาดไม่ถึง
ผมทำเองแล้ว challenge นี้ภารกิจมันง่าย
อ่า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 
ถ้าอีกคนติดเกาะ <laughs> คิดว่าอีกคนจะเอาอะไรไปบ้าง กองไฟครับ
เอามาทำไมอะกองไฟ
ก็เห็นชอบนักชอบหนา
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์ครับ
เออ
โทรศัพท์มันไม่มีสัญญาณ
เหรอ
เอ่อลำโพงลำโพงครับเอาไว้เชื่อมกับโทรศัพท์มีสัญญาณไหมวะ
อ๋อ <laughs> มันไม่มีสัญญาณเอาเรือมาสิ
เรือเดี๋ยวประกอบเอง
<laughs> โอเค
คุณมีกองไฟแล้วเอาวัวไปคุณจะไม่มีอาหารเพราะฉะนั้นคุณเอาวัวไปเลี้ยงคุณไปรีด
ผมเชือดวัวเหรอ
ผมให้คุณรีดนมจากวัว
อ๋อกินนมวัว
แล้วก็เอาเต็นท์มา
ตั้งแคมป์
เอาเต็นท์มาตั้งแคมป์แล้วกันครับ จะโดนตัวแรกเลยบ่อยๆจูจี้ครับ
ครับขี้บ่นครับ กินน้อยครับ
กินเยอะ
<laughs> เอาไงเอาไง
ทำเองทำเองทำเองเลียนแบบท่าทางคนตอนกำลังหิวเมื่อกำลังต้องรอคิวนานๆแบบเล่นโทรศัพท์ระหว่างรอ ประมาณนี้จะเป็นอีกหนึ่งจะเป็นแบบ เฮ้ยหิวแล้วมึงคิวนานจังกินร้านอื่นปะ จะเป็น feel นี้มีแปดข้อเราไปแล้วสองข้อถ้าเราไม่มีบ้านสักทีหนึ่งผมว่าเราเริ่มแย่แล้วอ่ามึงเอาไม้กวาดไป
<laughs> ใช่ ทำไมอ่ะ
จะได้กวาดบ้าน
กวาดเต็นท์เหรอ
เออเดี๋ยวมันแบบสกปรกอะผมจะเอา
เอาบ้านสักทีเหรอมึง
เรายังไม่มีโต๊ะกินข้าวเพื่อนเราก็เข้าไปนั่งกินข้าวข้างในได้นะเว้ยเพื่อนกินข้าวตรงนี้เรานั่งกินข้าวตรงนี้เรากินเสร็จเฮ้ยเพื่อนเราทานข้าวเสร็จแล้วว่ะเขานอนดีกว่า
อ่าฮะ เออ เออ
สไลด์ว้าวปุ๊บ
ปึ๊บห่มผ้านอน
พี่นี่ขายเท่เพื่อนนี่ทรัพย์สินของผมนะ
อ๋ออ๋อเราแยกกันเหรอ
แยกทรัพย์สินกันแต่ว่าให้อาศัยอยู่ชั่วคราวแฟกของข้าวตังเป็นคนมีเทส
ติดเกมครับ
ติดเก เอ้ยอยากเล่นในตัวนี้แล้วอ่ะ คุณทำเลยผมไม่ทำแล้ว
คำพูดติดปากของฝั่งตรงข้ามครับแล้วแต่มึง
อืม
เออ
แล้วแต่มึง
แล้วแต่มึงแล้วแต่ตามใจตามใจจริง
แต่มีบ้านแล้วไม่มีไอโถได้ไงวะ
เออใช่ไหม
หรือไอโถต้องมาก่อนบ้าน
เออ ต้องมีโถก่อนวัวจะได้ไม่เหงา
เอาไอโถมาเล่นกับวัวก่อน
นะ เอาโถมาก่อนนะเอาแมวมานะครับเอาแมวมา
อ่า
มันโถนะ
อ่าได้อ่า
อันนี้ผมให้คุณแล้วกันมันโถยคุณไป
อ่าได้ถึงถึงเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยเล่นกับผมก็ตามหรอก
กีตาร์ไหมรอบกองไฟมันจะขาดกีตาร์ไปได้ไงวะคุณอยากเล่นกีตาร์นี่คุณอยากเรียนไม่ใช่หรอ
บอกขายเท่เมื่อไหร่มึงจะมีบ้านนะ
กีตาร์ไม่เท่ตรงไหนเพื่อนจับปุ๊บราศีจับเลยโอ้โห
เท่นะ
ลองดีดทีนึง
ตะเนวตะเนว เออเดี๋ยวเล่นกีตาร์ให้โถฟังนะเออ
เอ อเฟิร์สเจาะหูข้างเดียวครับอ่า
ข้าวตังจอกสองข้างครับ
เฟิร์สเติมเกมเยอะครับ
ข้าวตังก็เติมไม่เยอะนี่หว่าข้าวตังเล่นเกมอ่อนกว่าเฟิร์สครับ
เป็นไงล่ะ เก่งมากไอ้เคเนี่ย
ผมทำเอง
อะไรอะ
เปลี่ยนได้ไหมครับ มันบอกว่าให้อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้จับใบนี้ลุกขึ้นมาเต้นเพลงภาพให้ทุกคนดูสามสิบวิ
เราไม่ใช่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 ก็แปลกๆเขียนชื่อตัวละครที่คนเคยแสดงพร้อมชื่อเรื่องไม่ต่ำกว่าห้าชื่อโอ้
คุณเล่นมาถึงปะ
ถึงเกินด้วย
เดี๋ยวที่ดินอะแบ่งครึ่งเลยนะ
พร้อมครับ อ่า อ่า เรื่องแรกกันเรื่องแรกเออนี่นี่นี่เอออะไรดีนั่นนี่เขาทำไม่เล่น
ที่คุณเล่น
อ่ะอ่ะขั้นกูอ่ะขั้นกูอ่ะ
ขั้นกูเล่นเป็นพงเออ
เอออ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
ถูก
อาจารย์เรื่องคาด
อ่ะ
ลองเทนิทานพันดาวเลนชื่อเรื่อง Only Friends ไก่ป่าเรื่องพระจันทร์มันไก่
ครับ
แล้วก็ฟงเรื่องขั้นกูคุณเขียนได้ไหมล่ะผมเล่นอะไรมาห้าเรื่องอ่ะถ้าคุณเขียนได้ผมให้เลยของสองชิ้นเนี่ยคุณเอาไปเลยไปบ้านคุณอ่ะ
เออพูดเองนะ
เออเอาเลย
ไอ้นี่ไง
แบ็คลิสก็เล่น
Blacklist Traffic
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
อลันเอออลันอลันอลันอุ้ยอุ้ยสุดท้ายแล้วว่ะ
เดี๋ยวผมเฉลย
โอ้ยโยกโยกโยกเออนี่ไงลืมได้ไงวะ
อ่าให้ให้ให้เลยแล้วถือว่าติดตามกัน
ริวครับในเรื่องเมกับชนีครับอ่านี่คาดอลันพระจันทร์เป็นไก่ครับแล้วก็แซนโอลิ
อืม ทีมบาชิเก้นใช่
เฟรนส์ครับแล้วก็หยก
Only Friends
not me ครับ
ไม่เอาของ
เออจำจำได้แค่ไอ้นั่น shipper ที่ฉากนั้นตาตึงใจมาก
ฉากไหน
เอ๋ เอ๋
โอเคคุณรีบรีบเลือกของคุณรีบรีบเลือกของเลย
ต้องมีความร่มรื่นหน่อยต้องมีต้นไม้
บ้านยังไม่ขึ้นเลย
เอาต้นไม้อันไหนดีอะต้องมีก้อนเมฆไหมอ่าต้องมีต้นไม้
งั้นคุณเลือกต้นที่ใหญ่กว่า
อ่ะก็สองอย่างก็เอานี้ไง
ผมขอร้อง เลือกหนึ่งพอ
แถมให้แถมให้
อ่าแถมให้แถมให้อ่าอ่า
โอเคโอเค
อ่าอ่าเอาบ้านได้เลยไหมอ๋อแมวยังไม่มีกระบะทราย
โอ้ ย โอ้
โอ้โหลืมได้ยังไงเฟิร์ส
ย ใจว่ะเป็นเรื่องกับมึงเพื่อน
โอ้โหเกือบอดเข้าห้องน้ำแล้ว
โอ้ย ไอ้โถเฮ้ยอย่าเลี้ยลากนะลูก
เออจะได้แบบเป็นที่เป็นทางหน่อยอ่ะ
อืมอืมดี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 
อ่ะยอมหน่อยยอมยอมให้แมวหน่อยนะ
เก่งมากเก่งมาก
โอเคเออ
เพื่อนผมมีชุดความคิดที่แปลกไปจากคนอื่นครับ
ชอบกินปิ้งย่างครับ
ข้าวตังชอบสามชั้นครับ
เฟิร์สสูงร้อยแปดสิบสี่ครับ
เขาต่างโกงส่วนสูงตัวเองหนึ่งเซนในโปรไฟล์ครับ
เนี่ย พูดปด พูดปดพูดไม่จริงก็โดนลงโทษ
นี่ผมพูดเล่นนะครับทุกคนนี่นี่เขาตังสูงตามตามรูปโปรไฟล์ครับ ครับอยากเลือกเองแล้วเดี๋ยวไม่ได้บ้านสักทีนึง กูว่าแล้วกูได้แต่ส่ง
<laughs> อะไรอะ
เล่นมีจริงด้วย
อะไรอะเต้นประกอบจัง
เล่นประกอบจังหวะเรียกค่าได้สนุกที่สุ
<laughs> จริงปะเนี่ย
ด ตะกี้พูดเล่นๆมันมีนี่
เอาพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ไปทำบุญก่อน
<laughs> ก็กลัวหากฉัน ไม่ได้พูดไปสนุกกว่านี้
เขาจังหวะก่อนนี่เขาจังหวะอยู่เริ่มแบบ
นั้นข้างใน
intro intro ผมรอจังหวะท่อนฮุกอยู่นะผมรอแบบเอาใส่อยู่
อันเนี้ยฮุกแล้ว
เอา
<laughs> คงจะต้องเสียใจฮะถ้าว่า
พรุ่งนี้เราฆ่ากันไปเธอพบใครเขาดีกว่า
หมดแล้วที่บอกว่าขายหล่อต้นปีอะมึง ผมว่าบ้านแหละผมว่าบ้านผมชอบบ้าน modern ครับผมเลือกได้หนึ่งใช่ไหมแต่ผมอยากได้สองอะ
เอาคุณก็ไปสอง
ผมว่ามันสามารถเป็นบ้านเดียวกันที่อยู่ติดกันได้
อ่ะคุณได้ผมหลังนึงไง
คุณอยู่เต็นท์
โอ้โหใจมึงอะนะ กูจะเอาแกะให้มึงคราวหน้า
พูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมเอาบ้านชั้นเดียวให้ตัวเองแบบแล้วก็บ้านของข้าวตัง
ครับ มึงมึงมึงมันลงละครเป็นลงละครสวนสนุก
ไม่ คือผมเห็นเนี่ยจากชุดของที่กองอยู่ตรงหน้าคุณมีทั้งมันโถคุณมีทั้งน้องวัวผมว่าคุณเปิดละครสัตว์ได้ผมให้คุณ
โอเค ขอบคุณนะ
อยากนอนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมให้ยืมเต็นท์
เฟิร์สเป็นคนใช้เงินเป็นครับ
ข้าวตังเป็นคนใช้เงิน
เก่ง
เก่งครับ
เฟิร์สเป็นคนนอนดึกครับ
ข้าวตังเป็นคนรักครอบครัวครับ
เฟิร์สเป็นคน ร่าเริงครับ
ข้าวตังเป็นคนกินได้ทุกเวลาครับ อ่า รอบนี้อยู่ได้นานสุดเลยว่า
โอ้
คุณต้องอยากชนะดิเพราะว่าคุณอยากได้บ้านของคุณแล้ว
อ๋อเออว่ะใช่ใช่ใช่วันนี้เฟิร์สใส่เสื้อสีดำครับ
วันนี้สร้อยที่ข้าวตังใส่สวยดีครับ เนี่ย
อ้าว
อันหนึ่งอ้าวหายไปไหน
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเลือกบ้านให้คุณเดี๋ยวผมเลือกบ้านให้คุณโอ้ยชิวๆถ่ายรูปคู่กันสามช็อตสามวินาที
นี่อะไร อ๋อ
หนึ่งสองสาม
เออ
ขอบคุณครับอ่าผมเลือกบ้านผมเลือกบ้านให้คุณนะ
อ่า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 
นี่อ่าผมให้คุณ
นะขอบคุณนะทำไมต้องมีสามหลังอะ
เพราะว่าภาพบ้านในฝันของผมอะมันมันคือสองหลังนี้ต่อกันตอนนี้อยู่สองคนกับมันโถแล้วก็น้องวัว
เจ็ดศูนย์มึงมาเพื่อสร้างตำนานเพื่อน
แต่มันนานไปแล้ว ข้าวตังแพรวๆครับ
เวลาทำงานต้องกินกาแฟครับ
ข้าวตังอยากเล่นไวโอลินได้ครับ
โอ้เฟิร์สอยากเล่นกีตาร์ได้ครับ
เอ้
โอ้ยอุ้ยมันก็ไม่เป็นตำนานนะดี
ย ให้เถอะเอาไปเถอะ
อ่ะให้เฟิร์สทำแล้วกันครับ
เอา นิสัยแปลกๆของอีกคนที่ดันแปลกเหมือนเรา ไม่มีเรื่องไหนแปลกเลยมีสิ่งที่แปลกคือเราสองคนเนี่ยแปลกครับ
ครับผม
ต้องมีโลโก้ให้คนรู้หน่อยว่านี่บ้านเรานะ นี่ ผมว่านะ
บอลลูน
บอลลูน
ใช่
เผื่อวันไหนแบบทนทนไม่ไหวแล้วทะเลาะกันขึ้นบอลลูนหนีแม่งเลย
คิดเหมือนกัน
<laughs> แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราเนี่ยจะเอาของใช้ทั้งหมดที่เราเลือกมามาแต่งบ้านครับนี่คือผืนดินของเราที่ทีมงานได้ซื้อให้พวกเรามา
เออ ครับ อ่าอ่าเริ่มจากอันนี้ก่อนไหมพระอาทิตย์
อ่าพระอาทิตย์ต้องอยู่ข้างบนอยู่แล้วชิดไหน
อ่าพระอาทิตย์ อ่ะชิดซ้ายไปก็ได้
อ่าแปลว่าบ้านเรา
ข้างขวาจะได้มืดหน่อยจะได้เอาไว้นอน
อ่าได้ได้อันนี้คือบ้านหลังเดียวกันที่มันเชื่อมโยงกัน นี่ไงอยู่นะรั้ว บ้านทับสวนไปเลย โอ้โหเพื่อนเอ้ย
โอ้โหเต็มแล้วเพื่อน
เพื่อนเอ้ยไม่มันภาพมันมีมิติภาพมันมีมิติมันมันนึกเข้าไปได้โหอยู่บนน้ำพุได้ไหม
โอ้โห อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่าอ่านี่น้ำพุน้ำพุตั้งอยู่ตรงหน้ารั้วไอ้โถกำลังเล่นน้ำพุอยู่อ๋อตัวลอยอ่า
อ๋อชั้นสองชั้นใช่ใช่ชั้นสองชั้นสองอ่าโอเคโอเค
มีชั้นสองชั้นสองอ่าอ่าอ่าโอเคสไลด์จากตรงนี้ลงมาไหม
น่าได้ถ้าลงมาตรงพื้นอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
เผื่อเผื่อไอ้โถลงมาเล่นน้ำพุบนท้องฟ้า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 
เออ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 มันมันมันคือมันคือที่แบบแม่มดขี่ผ่าน
ใช่หมุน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 ใช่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 แล้วก็เนี่ย
ที่ขี่หาพระอาทิตย์เหรอ นั่นกูนั่นกูนั่นกู ได้ถ้ากูอยู่ตรงนี้ได้ เจอกัน
<laughs> แล้วมันได้นะเออเนี่ยดีแล้ว อันนี้อยู่ข้างๆกันเก็บไว้ก่อนไหม
เอามานี่ไอตัวนี้เอามานี่
อ่ะเอาไปเอาไปตั้งตรงกองไฟก่อนอันเนี้ยอ่า
อ่า
เพื่อนมันเหลือรถยนต์อีกสองคัน
นี่รถยนต์จอดอยู่จอดจอดเอาจอดหน้าบ้านจอดหน้าบ้านนี่เออ
เออเออเออทำบ้านอ่าเหลือนี่งานใหญ่งานใหญ่เฟิร์สไม่ได้ นี่คืออะไร สัตคอน
อืมหลุดมาจากนอกบ้าน ฮัลโหลนี่อ่ะ
อ่า
อ่าฮัลโหล
<laughs> โอเคไหนมึงบอกว่าจะไปทำคาเฟ่ไงตรงนั้นน่ะ
คาเฟ่ไม่มีแล้วอุ้ยข้าวอยู่ไหน
เอาไว้ข้างเต็นท์เลยอันเนี้ย
ไม่ถ้างั้นถ้างั้นมันต้องแบบ move นิดนึง
อ่า
อืม
อ่าโอเค
อืม
อ่ะกำลังจะออกไปซื้อของ
เออรถเราไปซื้อของไม่ไม่
ขนวัวไปด้วยไหมเอารถขนวัวไปด้วย ไปอยู่ฟาร์มแล้วลูกนะ
อ่า หรอมันไม่อัดอั้นตรงนี้เกินไปเหรอ
ฮะ
มันอัดอั้นตรงนี้เกินไปปะไอ้รถขนวัวที่ต้องหาที่ลงให้มันวะเพื่อน
เอาวัวไปก่อนเอาวัวไปก่อน
เอาวัวไปไหน
วัวกำลังจะไปวัวกำลังจะไป
อย่าให้ถูไปด้วยนะ
วัวกำลังจะไปเออโถมานี่โถมานี่โถอยู่กูได้ปะ
อ่าได้ได้อ่า
อ่ะโถอยู่นี่อ่ะ
อ่าเออได้ได้เดี๋ยวโถอยู่บนต้นไม้ดิปีนต้นไม้ปีนต้นไม้ขึ้นมา
อ่า อันนี้ไม่ยากแหละอ่ะนี่
แล้วโลโก้บ้านเหรอวะ
ต้องตะโกนต้องเป่าประกาศนี่ไว้ตรงหัวไม้กวาดมึงบินไปไหนมันก็จะมีคำนี้อุ้ยยังเหลือที่อยู่เหรอไหนๆก็ไหนๆละ อ๋อเป็นหมวกเหรอ ขอบคุณนะ
เป็นหมวกเป็นหมวก
อ่ะอ่ะปาดปิดปิดป้ายด้วยติดป้ายด้วย
อืมนี่อ่ะ
อ่าโอเค
สีเนียด ลงตัว
เรียบร้อยครับสำหรับบ้านของเฟิร์สแล้วก็ข้าวตังนะครับเป็นยังไงบ้างครับชอบไหมครับมึงกูชอบไหนสุดรู้ป่ะกูชอบนี้มากเลย
มันลงล็อก
เออมันล็อกล็อกจริงอ่ะคุณชอบไหนคุณชอบไหนคุณชอบไหน
ครับ เหมือนกับเราขนน้องวัวอ่าน้องวัวกับฟาร์มนะลูกคือตอนแรกเลือกวัวมาเพราะอ่ะเราไม่มีนมกินแต่พอเราแปะไปแปะมาเนี่ยเหมือนเรามีทุกอย่างพร้อมแล้วถึงเวลาที่จะถ่ายของออกเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่เอารถกระบะขนน้องวัวกับฟาร์ม
เหมือนมัน เออ เออ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย
เผื่อคนดูไม่ออกนะอันนี้คือหมวกครับอันนี้คือหมวกส่วนอันนี้คือมือข้าวตังที่ถือไม้กระเท้าอยู่บอกอ่ะยินดีต้อนรับเข้าบ้าน
ไม้เท้าเหรอ อ๋อยืนอ่าอู้
อ่า อืมอะไรก็ไม่แย่ถ้ากูขี่ไม้กวาดแล้วเพื่อน
โอเคครับก็นี่นะครับผลงานชอบไม่ชอบก็บอกกันได้นะครับแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยครับ
ครับผม ครับเก่งมากเพื่อน Balance
ครับ balance ก็ได้ความสบายใจก็ได้
อืมความสบายใจก็ได้มันมีหลายแง่มุมมากเลยอะครับอย่างการใช้ชีวิตร่วมกันหรือการทำงานร่วมกันก็จะเป็นในนิยามของคำว่าสบายใจลึกลงมาหน่อย part การทำงานหรือ part การใช้ชีวิตบางทีคนนึงหนักไปคนนึงเบาไปมันก็คอยถ่วงกันคอยประคองให้มันไปด้วยกันได้ครับ
ครับผม
ผมไม่กล้าดูเรื่องแรกตัวเองเล่นด้วยซ้ำหมายถึงว่าเราเราต้องดูนะเพราะว่าเราต้องรู้ว่าเมื่อก่อนเรามีข้อผิดพลาดอะไรแต่ว่าผมเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำแล้วก็มั่นอกมั่นใจกับคนคู่เล่นคนข้างๆว่าไง take เดียวผ่านเล่นดีไหมสภาพพุ่งกลับบอมาเล่นอะไรเนี่ยถ้าเล่นแบบนี้จะไม่รับหน้าแล้วนะโอ้จึ้งเลยเพราะเราไม่เคยรู้ว่ามันจะต้องทำยังไงอะไรยังไงครับ
เรา ก็มีโอกาสกลับไปดูบ้างช่วงที่เราทำงานแรกๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอุ้ย
อุ้ย
ทำอะไรลงไปอะ
เออทำอะไรลงไป
<laughs> มันจะมี feel เนี้ยว่านั่นแหละเราก็จะเอาตรงนั้นน่ะมา
ปรับใช้
ปรับใช้แล้วก็พัฒนาต่อไปครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องล่าสุดที่เล่นครับก็คือคาธครับ
ค่ะ
มันเหมือนเป็นการเปลี่ยน character ที่ผ่านๆมาของข้าวตังด้วย เหมือนเราได้ค้นพบตัวเองในหลาย ๆ ด้านก็เลยแบบรู้สึกว่าเราโตขึ้นจากเรื่องนี้ครับ
เฟิร์สจริงๆเรื่องคาธก็ชอบมากๆแล้ว
มึงจะไม่ใจร้ายกับกูอีกคนใช่ไหมวะ
เป็นเรื่องที่อินที่สุดตั้งแต่เล่นมาแต่ว่าจริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งที่เฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สอยากลองเล่นครับเป็นเป็น character น่าสนใจจากเรื่อง Only Friends เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองเล่น character นี้ให้ดี
กูจะรู้สึกกับใครอีกสักกี่คนน่ะ
มันก็เรื่องของกูปะวะ กูไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกของใคร
อ่าใช่ผมต้องเล่นกีตาร์ทำงานกลางคืนเรียนไปด้วยหาเงินประทังชีวิตไปด้วย
ใช่ เขาเป็นคนให้เพื่อนค่อนข้างเยอะ
อืมครับ
เป็นคนตามใจเพื่อนครับอย่างที่บอก แล้วก็เวลามีอะไรที่ไม่สบายใจ เราสามารถคุยกับเขาได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ถ้าใน part การทำงาน เขาเป็นคนทุ่มเทครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่เรามีเหมือนกัน ความทุ่มเท ความทะเยอทะยาน ความอยากจะไปอีก ไปอีก ไปอีก
รู้สึกว่าเขาทำเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งที่ถ้าได้เจอแล้วควรจะรักษาไว้ตลอดชีวิตครับเพราะว่าเราเราไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอคนแบบนี้ในชีวิตเราบ่อยๆส่วนในแง่การทำงานเนี่ยอย่างที่ข้าวตังบอกว่าเราสองคนมี passion เหมือนเหมือนกันครับต่อให้คนหลายๆคนบอกว่าตรงนี้เราทำดีแล้วนะแต่เราสองคนก็ยังมองว่ามันต้องดีขึ้นอีกมันดีขึ้นได้อีกไม่ว่าจะในแง่ไหนก็ตามที่มันจะมีจุดให้เราต้องแก้ไขที่ทำให้เราสองคนเดินไปด้วยกันได้
จริงๆ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เวียนว่ายตายเกิดแล้ว <laughs> ที่ที่ที่มันจะแบบผลัดเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้ว
อืม อืม ครับ
แต่ด้วยเรื่องอายุด้วยเรื่องศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เขาก็มีฝีมือมีความสามารถมากๆ
อืม
ถามว่ากลัวไหมใจลึกๆอ่ะมันอาจจะมีความกลัวแหละครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เรายอมรับได้มากกว่าเพราะมันเป็นเรื่องปกติมากๆครับ
อืมใช่ มันเป็นความรู้สึกลึกๆข้างในมากกว่าว่าเรากลัวว่าวันหนึ่งเราจะหลุดออกจากตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เรายอมรับได้เพราะว่ามันคือสัจธรรมทุกคนก็ต้องมีวันที่ตัวเองผลิบานแล้วก็ก็ต้องมีวันที่ตัวเองแบบหุบกลับมาใช่
ต้องโรยไปใช่ แต่มันมีข้อดีตรงที่เราจะทำยังไงที่จะทำให้เราแบบเก็บเกี่ยวช่วงเวลาระหว่างนั้นนะให้ได้มากที่สุดเพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจกับอะไรก็แล้วแต่
จริงๆอยากทำให้มันถูกมองเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่า
ซีรีส์ก็คือซีรีส์อาจจะเป็น
ซีรีส์ก็คือซีรีส์ครับตาม
ซีรีส์โรแมนติกดราม่า
เนี่ยมัน
มันก็คือซีรีส์
มันควรจะถูกจัดอยู่ใน category ประมาณนี้ครับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าไม่ว่าตัวแสดงจะเป็นยังไงก็ตาม
ใช่สุดท้ายมันก็คือความรักหรือว่าความความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่แบบเออมันเกิดขึ้น ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจ
อืม
เปิดกว้างยอมรับเพราะว่า
มันก็คือซีรีส์เรื่องหนึ่งความสัมพันธ์ของคนกลุ่มหนึ่ง
นั่นแหละครับมันก็คือซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วสุดท้ายมันก็คือความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่มันจะสามารถเกิดขึ้นก็ได้
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกดีกับเฟิร์สก็เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์จะรู้สึกต่อกัน
อืม คนสองคนรู้สึกดีต่อกันเท่านั้นเองครับมันเป็น
แค่นั้น
ความรู้สึกเหนื่อยล้ามากกว่าครับ
อืม
มันไม่ใช่ความรู้สึกว่าฉันไม่อยากแสดงอีกแล้วฉันไม่อยากทำอาชีพตรงนี้แล้วมันไม่น่าจะมีความรู้สึกนี้อยู่ครับ
จริงๆเราตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่เราได้ออกกองที่เราได้ไปทำการแสดงเรารู้สึกว่าไม่รู้เพราะอะไรอะแต่ว่าเราเป็นคนไม่มีความฝันครับจนได้มาเจอการแสดงเรารู้สึกว่าเรารักมันเราชอบมันถามว่ามันมีเหนื่อยไหมมันก็มีเหนื่อยบ้างทางกายบ้างทางจิตใจบ้างก็มีบางทีเราเจอบทดราม่าหนักๆอะไรเงี้ย
อืม เราเล่นบทดราม่าทั้งวันจบวันเราก็จะนั่ง
เออนั่งจ่องนะถามว่าเรา
ฮะว่าไงนะ
happy ไหมเรา happy happy ทุกครั้ง
happy ตอนตอนเราเล่นตอนเราได้ปล่อยของไปให้สุดทางเราอุ้ย ชอบมากเรารู้สึก
มัน fulfill จิตเออใช่ใช่ใช่
เรารู้สึกดีมากที่เราเล่นถึงบทบาทแต่ว่าพอเล่นเสร็จเราก็จะมีช่วงที่เราต้อง refresh ตัวเอง cool down ตัวเองแต่จริงๆความรู้สึกเหนื่อยล้ามันแค่พักผ่อนแค่
เออ
refresh ตัวเองมันก็หายแล้วกลับไปทำในสิ่งที่พวกเราสองคนชอบอยากเล่นเกมฟังเพลงดูหนังหรือส่องทวิตเตอร์
ครับ ความประทับใจแรกก็คือมีแฟนคลับมาส่งเยอะมากเขาก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหเขามากันตั้งไกลแบบเพิ่งมาส่งเราเขาเจอเราแป๊บเดียวเรารู้สึกขอบคุณเขามากถึงสนามบินที่ญี่ปุ่นก็ก็มีแฟนคลับมารอรับเหมือนกันครับก็รู้สึกได้รับ
อ่าเล่าเป็นช็อต พลังงานดี
เออพลังงานดีๆตั้งแต่เช้าจนถึงวันมีตตื่นเต้นมาก
ๆตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันจะตื่นเต้นอะไรนะจนกระทั่งได้ run through ขาผมเริ่มสั่นเสียงผมเริ่มสั่นๆแล้วเฮ้ยแย่แล้วผมเริ่มตื่นเต้น
ใกล้เวลา แล้วก็
โชว์
โชว์เพลงแรกปุ๊บ
มาเลย
เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นร้องไห้
มาเลย คือด้วยความที่เราจัด pattern เพลงครับเป็นเพลงคาดก่อนไว้เพลงแรกซึ่งเพลงคาดเป็นเหมือนเพลงประจำตัวพวกเราที่สื่อถึงซีรีส์คาธที่พวกเราเล่นด้วยกันเป็นเรื่องแรกแล้วก็เกิดมาจากเรื่องนี้มันก็เลยรู้สึกตื้นตันครับแล้วก็บวกกับพลังมวลแฟนคลับอะที่ส่งพลังความรักให้เรามัน่แบบโอ้โหเรามีวันนี้แล้วจริงว่ะเพื่อนเฮีย
ครับ ครับ ใช เรามาอยู่ตรงเรามาอยู่ตรงนี้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เราทำได้ว่ะ อืม ขอบคุณมากมันก็เลยแบบ
มึงน้ำตาคลอกูน้ำตาคลอมึงอย่าเพื่อนมึงอย่าอย่า
แต่แต่ไม่แต่แต่ไม่ได้แต่เดี๋ยวมา
ฮึบฮึบเรียบแล้วก็เรียบร้อยแตะปุ๊บรู้เรื่อง
มาเลยครับผมมองว่าทุกคนเป็นบ้านครับส่วนข้าวตัง
<laughs> ครอบครัวครับ
ความรู้สึกลึกๆของพวกเราน่าจะเป็นความความสบายใจกลับไปแล้วรู้สึกว่าอยากกลับไปอยู่ที่ตรงนั้นอยากกลับไปอยู่กับกลุ่มคนตรงนั้นเพราะรู้สึกว่าทุกคนมีแต่พลังงานดีๆให้เรามีแต่คำพูดดีๆมีแต่ความหวังดีครับเพราะว่าอย่างทุกเช้าที่เราเล่นทวิตเตอร์ก็จะมีคนบอกว่าตื่นแล้วหรอวันนี้ขอให้เป็นวันที่สดใสไปเลยทั้งวันนะก่อนจะนอนก็มีฝันดี
สบายใจ ครับ ครับ อืม ใช่ ฝันดีครับก็เหมือนเป็นแม่ส่งสวัสดีวันจันทร์มาให้
อืม <laughs> วันนี้มันจะ
<laughs> วันทั้งวันอาจจะเจอเรื่องเหนื่อยๆมาก็มาหาพวกเขามา
เสพตรงนี้ปุ๊บโอ้โอ้โห
ดูอะไรแบบใช่ครับก็กลายเป็นแบบเออเราได้รับพลังงานดีๆครับ
เห็นหมดแหละ
ใช่จริงๆก็ยอมรับว่า
เห็นหมดเลยเห็นหมดเลย
<laughs> คือคนอาจจะคิดว่าเล่นโทรศัพท์ไม่บ่อยแต่ว่า
เราดูอืม เราเล่นบ่อยแต่เราไม่ค่อยลง
<laughs>
<laughs> คนบอกเอ้ยวันนี้เฟิร์สข้าวตังไม่อัพไม่อัพโซเชียลเลยไม่ว่าช่องไหนก็ตามแต่ฉันเห็นหมดนะใครทำอะไรอ่ะฉันเห็นหมดเลย
เออเราส่องอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เออ
ช่วงนี้ก็ welcome back นะครับสำหรับคนที่เดินเอาไปแวะเวียนอะไรก็ welcome back ครับ
<laughs> ครับ <laughs>
โอ้ยถามอะไรเนี่ย
ผมถามซุ่มเสี่ยงอีกแล้วซุ่มเสี่ยงร้องไห้เนี่ย
เอ อ
โอ้
ไม่มีหรอกไม่เอา
ก็ยังไม่ได้ตอบน้ำตาคลอแล้ว
เอ้ยคิด
เออครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ เออ
ห้ามก่อนห้ามก่อนห้ามก่อน ทุกคนครับตอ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 บอืม
หรอ ตอบได้จริงเหรอตอบ
นึกภาพไม่ออกอ่ะเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าสั่นดิอย่าสั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหยุดหยุดหยุดเสียงจะสั่นเสียงจะสั่น
โอ้โหไม่รู้เลยอ่ะเพราะมันเป็น feel เดียวกันกับการที่แบบถ้าวันนี้ไม่มีมันโถอยู่ในห้องไม่มีแมวอยู่ในห้องเลยเขาเขาเป็นเหมือนครอบครัวเราใช่ครับแล้วก็จริงๆเขาก็ครับเขาเขาเป็นเหมือนครอบครัวเราจริงๆนะแบบวันหนึ่งที่ไม่มีเขาก็คงจะ
อืม อย่าพูดเสียงสั่นเสียงสั่น
ก็คงจะแย่ก็คงจะแบบเหมือนทุกวันนี้เราเราหันไปทางไหนเราก็จะเจอเขาอยู่หันไปข้างๆวันไหนที่เหนื่อยหันไปข้างหลังเขาก็จะเดินอยู่กับเราอะไรเงี้ย
อืม อืมถ้ามันผมขอตอบเป็นแบบไม่มีวันนั้นละกันดีกว่าครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าให้มันนั่งนึกมันก็จะเป็นแบบความรู้สึกแบบหรอมันจะเกิดขึ้นจริงๆหรอมันจะต้องมีวันนั้นจริงๆแล้วนึกภาพไม่ออกครับเอ้ยพอแล้วไม่เอา
ครับ ภูมิแพ้หายเลยครับจมูก
กูแพ้ครับ
<laughs> จมูกโล่งเลย